Do you know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin
วิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นวิดีโอการสอนการ ตั้งค่าหรือเปิดปิดตัว Object Snap นะครับ ตัว Object Snap นะครับหรือที่ตัวโปรแกรมของเรานะครับ จะเรียกว่าตัว Entity Snap นะครับ จะอยู่ทางด้านล่างที่แถบ Status Bar นะครับ วิธีการตั้งค่านะครับ หรือว่าเปิดปิดการใช้งานนะครับ สามารถเปิดปิดที่ Status Bar ก็ได้นะครับ หรือกด เอฟ สาม ที่คีย์บอร์ดของเราก็ได้นะครับ ในส่วนของการตั้งค่านะครับ ถ้าเรา ไม่ได้เปิดไว้นะครับ เวลาเราเขียนงานเนาะ อย่างเช่นผมใช้คำสั่งนะครับ จะเห็นว่าตัวนี้ วัตถุที่เราจะเขียนขึ้นมานะครับ จะไม่ snap กับชิ้นงานของเรานะครับ วิธีการเปิดนะครับ ก็สามารถกด เอฟ สาม ก็ได้นะครับ ในการเปิดและลองเขียนงานขึ้นมานะครับ ทีนี้ก็จะขึ้นตัว snap หรือ Object Snap มาให้เรานะครับ ส่วน บางท่านนะครับอาจจะ เขียนแต่ไม่ขึ้นนะครับ เราเปิดแล้วเนาะ แต่ว่าตัว Object Snap ไม่ขึ้นนะครับ ให้เรามาคลิกขวาที่ Status Bar ด้านล่างนะครับ จะมีตัวที่เรียกว่า e-snap setting นะครับ ตัวนี้นะครับเราก็จะอยู่ในหมวดของ Entity Snap Mode นะครับ ตัวนี้เราสามารถเปิดปิดตาม ตัวที่เราต้องการได้เลย หรือตัวที่เราใช้งานบ่อยๆนะครับ ของบางท่านอาจจะขึ้นมานะครับ อาจจะไม่ถูกเปิดอะไรเลยนะครับ ตัวนี้เราสามารถเลือกตัว select main ตรงนี้ก็ได้ หรือถ้าเราไม่ต้องการให้เราเลือกเป็น clear ทางด้านขวามือนะครับ ทีนี้ถ้าเราเลือก select main นะครับ ตัวนี้เขาก็จะ เป็นตัว default ของโปรแกรมนะครับ ที่มีขึ้นมา ถ้าตัวไหนเราไม่ได้ใช้นะครับ เราก็สามารถเปิดปิดได้เลย อย่างเช่น ลองเปิดปิดตัว cross ดูนะครับ ก็ลองเปิดปิดดูนะครับ แล้วเราลองใช้คำสั่งดูนะครับ จะเห็นว่าตัว cross นะครับที่ เกาะตาม ขอบมุมของวงกลมนะครับ ตัวนี้ก็จะไม่ขึ้นมานะครับ ตัว quadrant นะครับ แต่ตัวอื่นนะครับ อย่างเช่น center ก็จะยังขึ้นมาอยู่นะครับ หรือจะเป็นตัวอย่างเช่นพวก endpoint midpoint นะครับ ก็สามารถเปิดปิดได้นะครับ อยู่ที่ว่าเราใช้งานตัวไหน บ่อยๆเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการตั้งค่าตัว Object Snap นะครับ หรือว่า Entity Snap Setting นะครับ
Man, the Muffin Man. Do you know the Muffin Man who lives on Drury Lane?